พร้อมแล้วหรือยัง กับการกลับมาอีกครั้งของสนามประลองไอเดียของคนรุ่นใหม่ที่จะท้าทายความคิดสร้างสรรค์ ต่อยอดความรู้ด้านเทคโนโลยีนิวเคลียร์สู่การยกระดับอาหารพื้นถิ่นไทยให้พัฒนาไปไกลสู่สากล สถาบันเทคโนโลยีนิวเคลียร์แห่งชาติ องค์การมหาชน ร่วมกับกระทรวงการอุดมศึกษา วิทยาศาสตร์ วิจัยและนวัตกรรม และเมืองนวัตกรรมอาหาร Food Innopolis เดินหน้าขับเคลื่อนโครงการนวัตกรรมอาหารฉายรังสี ภายใต้แนวคิด Food Forward ยกระดับอาหารพื้นถิ่นไทย ก้าวไกลด้วยนวัตกรรมฉายรังสี โดยผลงานที่จะส่งเข้าประกวดจะต้องเป็นผลิตภัณฑ์อาหารพื้นถิ่น หรือเน้นวัตถุดิบพื้นถิ่นของไทย ที่ผ่านกระบวนการฉายรังสี เพื่อพัฒนาเป็นผลิตภัณฑ์ประเภทต่างๆ เช่น อาหารคาว อาหารหวาน เครื่องดื่ม อาหารเสริม วัตถุดิบทางการเกษตร การประกวดแบ่งออกเป็นสองประเภทได้แก่ ประเภทอุดมศึกษา และประเภทประชาชนทั่วไป ชิงเงินรางวัลรวมมูลค่ากว่า หนึ่งแสนเจ็ดหมื่น บาท พร้อมโล่รางวัลสำหรับผู้ชนะเลิศ ผู้ที่สนใจสามารถดูกติกาการประกวด ดาวน์โหลดใบสมัคร และติดตามข้อมูลข่าวสารเพิ่มเติมได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท ที ไอ เอ็น ที ดอท โอ อาร์ ดอท ที เอช หรือ ดับเบิลยู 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 ดอทเฟซบุ๊ก ดอท คอม สแลช ไทย ดอท นิวเคลียร์ เปิดรับสมัครและส่งผลงานได้ตั้งแต่วันนี้ถึง สามสิบ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ มาร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการแสดงความคิดสร้างสรรค์เพื่อผลักดันอาหารพื้นถิ่นของไทยให้ได้รับการพัฒนาต่อไปข้างหน้าด้วยนวัตกรรมการฉายรังสี